สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ทหารอิสราเอลช่วยเหลือตัวประกันชาวอิสราเอลจากอุโมงค์ใต้ดินที่ถูกจับตัวไปมากกว่า 326 วัน กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยมาสู่อ้อมอกอ้อมใจของครอบครัวเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารข่าวดีนะครับของประเทศอิสราเอลของประชาชนชาวอิสราเอลเมื่อกองทัพอิสราเอลได้เปิดปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกจับกุมตัวไปมากกว่า 10 เดือนหรือประมาณ 326 วันได้เรียบร้อยแล้วนะครับกลับเข้าสู่อ้อมอกอ้อมใจของครอบครัวของเขาและตอนนี้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลของประเทศอิสราเอลอยู่นะครับโดยข่าวได้รายงานไว้ว่าชาวอิสราเอลและชาวโลกยินดีต้อนรับตัวประกันที่ได้รับการช่วยเหลือนายฟาฮาน อันกาดีกลับบ้านได้เรียบร้อยหลังจากการช่วยเหลือของกองทัพอิสราเอลที่ช่วยเขาออกมาจากอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยนักการเมืองและประชาชนทุกภาคส่วนรวมถึงชาวโลกและแอดมินเองด้วยนะครับต่างแสดงความยินดีกับการกลับมาของตัวประกันที่ชื่อนายฟาฮาน แอลกาดีนะครับวัย 52 ปีซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากกองกำลังของอิสราเอลหรือ IDF จากอุโมงค์ใต้ดินทางตอนใต้ของฉนวนกาซาด้วยนะครับพี่น้องเมื่อช่วงเช้าของเวลาท้องถิ่นของประเทศอิสราเอลและฉนวนกาซานะครับอย่างไรก็ตามพวกเขาได้ให้ข้อสรุปที่แตกต่างกันเกี่ยวกับวิธีจะนำผู้ที่เหลืออยู่ในมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับบ้านพวกเขานี่ก็คือนักการเมืองของอิสราเอลนะครับและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลที่พยายามจะนำตัวประกันที่เหลืออยู่กลับบ้านจากเงื้อมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้ได้นะครับในที่สุดก็มีข่าวดีนายเมรับมิคาเอลีสมาชิกรัฐสภาพรรคแรงงานและอดีตหัวหน้าพรรคทวิตเตอร์พร้อมยืนกรานว่าอิสราเอลไม่ควรจะรอจนกว่าปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จเพิ่มเติมแต่จะต้องปิดข้อตกลงทันทีและตัวประกันทั้ง 108 คนจะต้องกลับบ้านมาให้ได้และนายเบซาเลล สโมทิสรัฐมนตรีกระทรวงการคลังจากพรรคศาสนาไซออนิสต์ซึ่งเป็นพรรคขวาจัดกล่าวว่าคนอิสราเอลทั้งชาติกำลังรอคอยการกลับมาของคุณ ผมขอแสดงความยินดีกับกองกำลังป้องกันอิสราเอลและกองกำลังซินเบตสำหรับปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จรัฐอิสราเอลต้องเพิ่มแรงกดดันทางทหารเพื่อทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและนำตัวประกันทั้งหมดกลับบ้านเขากล่าวเสริมนะครับและทางนายยูริเอลสไตน์สสพรรคลีคุดนะครับทวิตว่าทุกคนคือโลกทั้งใบเรายังมีโลกอีกมากมายที่ต้องกลับบ้านเราจะทำสิ่งนี้ด้วยความมุ่งมั่นความกล้าหาญและสติปัญญาและพลเรือเอกดาเนียลฮาการีโฆษกกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันนายฟาฮานอันกาดีเป็นปฏิบัติการที่กล้าหาญและซับซ้อนและอิงตามข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำ เมื่อเช้านี้กองกำลังซาเยเทต13 หน่วยยาฮาลอมและซินเบตได้เข้าช่วยเหลือนายฟาฮานออกจากอุโมงค์ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาได้อย่างปลอดภัย เขากล่าวในแถลงข่าวนะครับ และกองทหารอิสราเอลเข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวได้ด้วยการมีข่าวกรองที่แม่นยำ ฮาการีกล่าวเสริม และทางนายกรัฐมนตรีนายเบนจามิน netanyahu นะครับผู้นำอิสราเอลพูดคุยทางโทรศัพท์กับตัวประกันที่รับการช่วยเหลือล่าสุดนะครับที่ชื่อนายฟาฮาน อันกาดีตามข้อมูลจากสำนักงานของเขา netanyahu กล่าวกับอันกาดีว่าทั้งชาติอิสราเอลและทั้งโลกตื่นเต้นกับการช่วยเหลือเขาสำนักงานของเขาระบุในถ้อยแถลงการณ์นะครับ โดยนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลกล่าวเสริมว่าเขาจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อนำตัวประกันทั้งหมดกลับบ้านมาให้ได้ และในแถลงการณ์ทางวิดีโอที่แยกกันนะครับ netanyahu กล่าวว่าอิสราเอลกำลังดำเนินการเพื่อส่งตัวประกันทั้งหมดกลับบ้านให้ได้ด้วย2วิธีหลักคือการเจรจาและการปฏิบัติการกู้ภัย เขากล่าวว่าทั้งสองวิธีจำเป็นต้องมีกำลังทหารของเราประจำการในสนามรบและต้องกดดันทางทหารต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างไม่สิ้นสุด และทางพี่ชายฟาฮาน อันกาดี ตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวแชร์ภาพแรกของเขาจากเตียงในโรงพยาบาลที่ศูนย์การแพทย์โซโรกานะครับในเบียเชบาของประเทศอิสราเอล โดยเซลฟี่ดังกล่าวเผยให้เห็นนายอันกาดีวัย 52 ปีนะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้ในชุดคลุมของโรงพยาบาลและยิ้มแย้ม โดยเขาดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับภาพที่เผยแพร่หลังจากที่เขาถูกลักพาตัวไปโดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ และมีรูปถ่ายอีกภาพที่โซโลคาแบ่งปันแสดงให้เห็นถึงอันกาดีนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลพร้อมกับสมาชิกครอบครัวและแพทย์ในบริเวณใกล้เคียง และทางโรงพยาบาลนะครับได้ออกแถลงการว่าตัวประกันที่รับการช่วยเหลือนั้นได้เข้ารับการตรวจเบื้องต้นแล้ว และตอนนี้มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน และโดยรวมแล้วอาการยังดีอยู่ ทางโรงพยาบาลกล่าวว่าอันกาดีได้พบปะสมาชิกในครอบครัวของเขาด้วยความตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นช่วงเวลาอันละเอียดอ่อนสำหรับครอบครัวของเขา และเราขอให้ทุกคนปกป้องความเป็นส่วนตัวของพวกเขาด้วย และทางนายไอแซค เฮอร์ชอกกล่าวว่าเขาดีใจอย่างมากกับการช่วยเหลือตัวประกันฟาฮัน อันกาดีจากฉนวนกาซาผมขอแสดงความยินดีกับกองทัพอิสราเอล กองกำลังซินเบตและหน่วยรักษาความปลอดภัยทั้งหมด และขอส่งความปรารถนาดีไปยังครอบครัวของเขาเมื่อเขาเดินทางกลับมา ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสำหรับรัฐอิสราเอลและสังคมอิสราเอลโดยรวม เขากล่าวนะครับ และทางรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนายโยอาฟ gallant กล่าวว่าปฏิบัติการเพื่อปลดปล่อยอันกาดีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมอันกล้าหาญและกล้าหาญอย่างยิ่งของกองทัพอิสราเอลที่ดำเนินการภายในฉนวนกาซาอย่างลึกซึ้ง gallant กล่าวเสริมว่าอิสราเอลมุ่งมั่นที่จะใช้ทุกโอกาสเพื่อส่งตัวประกันกลับบ้านมาให้ได้ และทางพี่ชายของตัวประกันที่รับการช่วยเหลือ พี่ชายของนายฟาฮานอันกาดีนะครับ บอกกับสื่อมวลชน ภาษาฮิบรูบริเวณหน้าศูนย์การแพทย์โซโรคานะครับ ในเมืองเบเชวาว่า เขาดีใจมาก ผมอธิบายความรู้สึกนี้ไม่ได้ มันดีกว่าการมาถึงของทารกน้อยเสียอีก พี่ชายของนายอันกาดีกล่าวนะครับ ขอบคุณพระเจ้า เราขอขอบคุณทุกคน และหวังว่าจะได้เห็นเขาแข็งแรงขึ้นในเร็วๆนี้ เรามีความสุขมาก ดีใจมากกับการได้รับข่าวนี้ โดยมีวิดีโอที่เผยแพร่สะพัดในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ เผยให้เห็นว่าสมาชิกครอบครัวของอันกาดีวัย 52 ปีวิ่งผ่านห้องโถงทางเดินของโรงพยาบาลเพื่อต้อนรับเขา เขาต้องทนอยู่ในการถูกจองจำจำนวนถึง 326 วัน กลุ่มหลักที่ดูแลสมาชิกครอบครัวของตัวประกันกล่าวในแถลงการณ์นะครับ และการที่ตัวประกันในอันกาดีได้กลับบ้านถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างแท้จริงนะครับ อย่างไรก็ตามเราต้องจำไว้ว่าปฏิบัติการทางทหารเพียงอย่างเดียวไม่สามารถปลดปล่อยตัวประกันที่เหลืออีก 108 คนได้ กลุ่มกล่าวเสริมนะครับ โดยข้อตกลงที่เจรจาต่อรองได้เป็นหนทางเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้า ซึ่งก็เป็นข่าวดีของการช่วยเหลือตัวประกันนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลโดยทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันช่วยเหลือตัวประกัน ช่วยเหลือนายอันกาดีออกมาจากอุโมงค์ใต้ดินที่ถูกควบคุมตัวไปถึง 326 วัน ออกมาจากการถูกจองจำได้สำเร็จนะครับแอดมินก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับคลิปนี้เลยรีบนำข่าวนี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไป และขอให้ตัวประกันทุกคนอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ